วันนี้ผมมีเรื่องเศร้าจะมาบอก เฮ้ย แย่เนาะ ไม่มีรถขายเลย เนี่ยอยากได้รุ่นเนี้ยแบบ 10 คัน ใครพอจะมีมาขายผมบ้างไหมเนี่ย 650F อีกรุ่นหนึ่งก็ ไม่มีมาโชว์เพราะ รถหมดไปแล้วขายหมดไปแล้วส่งลูกค้าหมดไปแล้วด้วย CB 650F เนาะ อยากได้ตั้งแต่ปี 2018 2017 อะไรประมาณนี้สภาพสวย อยากได้สัก 10-20 คัน เพื่อนๆพอจะมีไหม ใครที่ขี่อยู่แล้วแบบเบื่อแล้ว หรือว่าผ่อนไฟแนนซ์ไม่ไหวแล้วอยากให้ผมไปปิดไฟแนนซ์ให้ก็บอกนะ ทางร้านเหลืออยู่ 2 คัน นี่คันหนึ่ง ตามนี้แหละ ใครอยากขายรถนะครับทักเข้ามา เนาะ